ฉันอยากเป็นหมอรักษาคนไข้ ฉันอยากถือไม้ ร้องเพลงให้ฟัง แล้วเธอละจ๊ะ คิดไว้แล้วหรือยัง บอกมาดังๆอยากเป็นอะไร ฉันอยากเป็นหมอรักษาคนไข้ ฉันอยากถือไม้ ร้องเพลงให้ฟัง แล้วเธอละจ๊ะ คิดไว้แล้วหรือยัง บอกมาดังๆอยากเป็นอะไร
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับ Teacher วาดอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้ Teacher วาดจะมาแนะนำเด็กๆเกี่ยวกับอาชีพ และก็อุปกรณ์ของแต่ละอาชีพกันค่ะ แต่ Teacher วาดจะยังไม่บอกเด็กๆนะคะ Teacher วาดจะให้เด็กๆลอง ตอบคำถาม Teacher วาดดูนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปดูกันค่ะ อาชีพแรกค่ะเด็กๆ อาชีพอะไร นะที่คอยสอนหนังสือเด็กๆที่โรงเรียน คอยเล่านิทานให้เด็กๆ พาเด็กๆทำกิจกรรมที่สนุกสนุกกับเพื่อนๆ อาชีพอะไรคะเด็กๆ เก่งมากเลยค่ะ คุณครูนั่นเองค่ะ ภาษาอังกฤษก็คือ teacher อุปกรณ์ของคุณครูก็จะมีหนังสือ กระดาน แล้วก็ดินสอ ปากกา เอาไว้เช็คงานให้เด็กๆไงคะ อาชีพต่อไปค่ะเด็กๆ เวลาที่เราไม่สบาย เราจะต้องไปหาคนคนนี้ละค่ะเด็กๆ คนคนนี้จะชอบใส่ชุดสีขาว แล้วก็มีอุปกรณ์ หูฟัง กระเป๋ายา แล้วก็ยา คนคนนี้คือใครคะ เก่งมากเลยค่ะ คุณหมอนั่นเองค่ะเด็กๆ ภาษาอังกฤษก็คือ doctor อาชีพต่อไปค่ะ อาชีพอะไรนะ เวลาที่เด็กๆต้องนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล เขาจะคอยมาดูแลเด็กๆ คอยมาวัดไข้ให้เด็กๆ จัดยาให้เด็กๆทาน เขาคืออาชีพอะไรคะเด็กๆ เก่งมากเลยค่ะ คุณพยาบาลนั่นเองค่ะ อุปกรณ์ของคุณพยาบาลก็จะมีปรอทวัดไข้ แล้วก็เข็มฉีดยา แผ่นชาร์จ พยาบาลภาษาอังกฤษก็คือ nurse ช่วยด้วยค่ะ มีคนขโมยกระเป๋าของฉันไปค่ะ อุ๊ย จะแจ้งใครดีคะเด็กๆ อาชีพนี้ เป็นคนที่ทำให้เรารู้สึกปลอดภัยที่สุดค่ะเด็กๆ เวลาที่มีโจรผู้ร้ายหรือขโมย มาปล้นเรา หรือมาทำร้ายเรา เราจะต้องไปหาคนคนนี้ค่ะเด็กๆ เด็กๆคิดว่าคนคนนี้คือใครคะ เก่งมากเลยค่ะ คุณตำรวจนั่นเองค่ะ ภาษาอังกฤษก็คือ policeman คุณตำรวจก็จะมีอุปกรณ์มีเสื้อเกราะกันกระสุน แล้วก็มีกุญแจมือ แล้วก็มีปืนนั่นเองค่ะเด็กๆ ค่ะ ช่วยด้วย ช่วยด้วยค่ะ ไฟไหม้ เด็กๆ คะ อาชีพอะไรคะ ที่จะมาช่วยเราเวลาไฟไหม้ และเขาก็จะมีอุปกรณ์ถังดับเพลิง ถุงมือ แล้วก็รถดับเพลิง เด็กๆ คิดว่าอาชีพอะไรคะ เก่งมากเลยค่ะ พนักงานดับเพลิงนั่นเองค่ะ ภาษาอังกฤษก็คือ fireman ว้าว อาหารเยอะแยะมากมายเลยค่ะเด็กๆ น่าทานทั้งนั้นเลยค่ะ ใครกันนะที่ทำอาหารได้เยอะแยะมากมายขนาดนี้ เด็กๆรู้ไหมคะ เก่งมากค่ะ เขาก็คือคุณพ่อครัวนั่นเองค่ะ คุณพ่อครัวก็จะมีอุปกรณ์ก็จะมีมีด มีหม้อ แล้วก็มีตะหลิวนั่นเองค่ะ พ่อครัวภาษาอังกฤษก็คือ chef.
วันนี้เราก็ได้รู้จักกับอาชีพต่างๆ มากมายหลายอาชีพนะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนพร้อมกันนะคะ ว่ามีอาชีพอะไรบ้าง 1 ค่ะ teacher คุณครู 2 ค่ะ doctor คุณหมอ 3 ค่ะ nurse นางพยาบาล 4 ค่ะ policeman ตำรวจ 5 ค่ะ fireman พนักงานดับเพลิง 6 chef พ่อครัว ค่ะ ยังมีอาชีพอีกเยอะแยะมากมายหลายอาชีพนะคะ เด็กๆต้องคอยสังเกตดูว่าเขาแต่งตัวยังไง เขาทำอาชีพอะไรนะคะสำหรับวันนี้ Teacher วาดต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ